ครับ
ค่ะอ่ะ
ครับ ไปข้าแม่บ้านไปโรงพยาบาลมัน
โอ้ค่ะอ่าดีขึ้นบ่น้อค่ะ
เพิ่นน่าจะแซวเพียกออกไม่ยังออกมัน
อืมจ้ะก็ถือ
อ่ะ ว่าน่าจะ
จ้ะก็ถือว่าสัญญาณดีเนาะเอ้าก็จั่งใดเนาะจับคู่เฮาตัวมื้อนี้ฝากพี่ต้อนน้อง
ครับ
จ้ะ
ไม่ค่อยมีเวลาจะจะเอาไปได้ไม่ส่งให้หมู่บ้านบ่
เข้าใจอยู่ค่ะเพราะว่าก็ยากหลายอย่างเนาะเห็นเห็นส่งมาอยู่ดอกเอ้าว่างบ่น้อซั่นดอกค่ะก็เลยลองสะกิดมาเบิ่ง
ต้องไปเลยต้องกลางคืนเลยถ้าว่าง
อืมค่ะงวดนี้มักชุดใดน้อมักตัวใดจับคู่นี่
ๆจับคู่บ่ครับ
จ้า
ผมเดินที่ไปที่มาคือเก่ากะผมมั่นใจที่เลขเจ็ดครับ
อืมก็คือยังคงเดิมแม่นบ่ค่ะวิ่งสี่กับเจ็ดนี่
แม่นครับ
จ้ะมั่นใจคือเจ็ดเนาะ
ครับสายด่วนกับตรงกันที่เลขเจ็ดครับเงิน
อืมสายด่วนมาเจ็ดคือกันสายด่วนก็วิ่งเจ็ดตัวเดียวเม็ดเดียว
แม่นครับ
จ้าโอ้ชนกันเด้องวดนี้จ้ะ
สาวนาจำได้บ้างว่าสิบแปดทิมได้แปด
จ้า
จังหวะก็ตอนไหมว่ามันที่ได้แปดอันอันท้ายด่วนกับแปด
ค่ะ
เอ่ออันอมตะก็ติดแปดนวล
จ้า
ที่มันออกจากสามเป็นแปดนะ
โอ้มันเบิ้ลงวดนั่น
งานลักษณะคล้ายกันนะผมว่า
อืมเอ้าทั้งอนี่ย้านมันเบิ้ลบ่ค่ะออกเป็นเจ็ดเจ็ดไปจั่งซั้นบ่
งานครับ
โอ้ค่ะแต่ว่า
ที่คือคือผมมาจับเอานี่เก่ามามามาเปรียบเทียบนะ
จ้า
ที่เคยผ่านมาเนาะผมถามมันต้นกันเนี่ยไหนมันมาน้ำกันมันไปน้ำกันนะ
อืม อืม
ผมเบิ่ง ไปที่เก่า
จ้าสี่เจ็ดนี่สามารถมาได้บ่นี่ชนกับสี่นี่ไปกับสี่นี่แหมสี่เจ็ดเจ็ดสี่นี่
ได้ครับได้ ไปได้คือเก่าค่ายของท่านนี่ก็หกสองสองหกก็มากันอยู่
จ้าแต่ว่างวดนี้ก็คือสายด่วนกับอ่าเลขวิ่งอมตะมันชนกันเนาะ
ครับ
ก็สิถ้าแม่นจะจับก็สิมีสี่ สี่เจ็ดกับเจ็ดเจ็ดตัตัวแม่นบ่คันเราเอาแต่เลขวิ่งชนกันจับใส่กัน
ครับก็มีแต่นั้นนะครับแต่ว่าผมบ่จับนะครับผมมาจับอยู่นี่เด้อระวังนี่เลขเอาเอาจับคู่เลยครับนะ
ค่ะค่ะจับตัวใดจ้ะ
มีศูนย์เจ็ดครับ
ศูนย์เจ็ด
สองเจ็ด
สองเจ็ด
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
แล้วก็เจ็ดเจ็ดครับ
แล้วก็เจ็ดเจ็ดค่ะอืมศูนย์เจ็ดสองเจ็ดจ้า
แต่ที่ผมผมมักไว้เนาะผมติดโตที่ผมมักต้นโตผมอยู่หัน
จ้า
ผมมาที่เด่นไปที่ศูนย์เจ็ดกับห้าเจ็ดครับ
โอ้ในใจอ่าอหนุ่มเมืองยศนี่มักศูนย์เจ็ดกับห้าเจ็ด
ครับ
จ้าแต่ว่าถ้าผู้ใดมักเบิ่นก็คือเจ็ดเจ็ด
แม่นครับ
อืมค่ะโอ้
ครับระหว่างสองเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดผมติด เอาเป็นชุดสำรองไว้
อืมตัว
ฟันขาดสายขึ้นงวดงวดก้อนนี่ก็ จับบ่หมดนะงวดก้อนนี่
อืมงวดก่อนให้เม็ดเดียวโพดเนาะสองห้าเนาะออกสองสี่เนาะ
แม่นครับ
จ้า
สองปีก็สองหกนี่
เนาะหลุยไป
อยู่ตับวางก็ดี
จ้าอ้าวบ่เป็นหยังเฮาก็สู้ต่อล่ะก็เป็นสูตรหวยคำนวณคือเก่าแต่มันเดินดีเนาะค่ะอ
ครับ
เอาก็มื้อนี้ก็ยี่สิบเก้าแล้วเนาะจั่งใดก็ถือว่าโค้งสุดท้ายล่ะทั้งจับคู่ให้พร้อมเนาะค่ะ
ครับตายดังที่นั่นแน่กับศูนย์ห้าเอ้ยศูนย์เจ็ดกับห้าเจ็ดนี่นะครับ
จ้าค่ะก็
เน้นเน้นก็มูก็คือศูนย์เจ็ดครับ
จ้าเอาก็ตามนั้นเด้อ
ศูนย์เจ็ดกับห้าเจ็ดเอาจับที่จะหน้าแต่ว่าเอียงไปข้างล่างนะครับเด้อ
อืมบนล่างแต่ว่าเอียงใจไปทาง
เน้นล่างกันบน
จ้าเน้นล่างกันบนเนาะ
ครับ
จ้าค่ะก็ซื้อง่ายล่ะคันว่าจั่งซั้น เนาะหนักล่างแน่จักหน่อย
อ๋อมัน มันแย่งไปข้างล่างนะครับ
จ้าโอ้มันแฮงไปทางล่างค่ะ ค่ะ
แต่ว่าผมก็จับสามตัวให้มัน
จ้า แข็งๆแล้วล่ะยี่สิบเก้าแล้ว
ครับเอาเป็นคนสุดท้ายไปเลยสายด่วนกับผู้คนถามหากับเจ็ดเกือนนะครับ
จ้าค่ะคือมักอยู่แล้วเจ็ดนี่ทางออกก็มักเจ็ดอยู่แล้ว ค่ะจ้าเอาอ๋อบ่รบกวนเวลาเด้อคันให้ไปพาแม่บ้านไปหาหมอให้หายไวๆเด้อจ้าอ๋อ
ครับ
ค่ะจั่งใดก็เฮงปังๆงวดนี้ให้ เอฟ ซี มีโชคมีหมานนำกัน
ครับผม
ค่ะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะอ๋อสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เอาค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวสาบนาจะทวนตัวเลขอหนุ่มเมืองยศให้เบิ่งเด้อจ้ะโค้งสุดท้ายอหนุ่มเมืองยศอันนี้เป็นตัวเลขจับคู่ค่ะ วิ่งอมตะก็ยังคงเดิมนะคะปล่อยตัวงวดสี่กับเจ็ดก็ยังคงเดิมแต่จับคู่ให้คือตัวที่เน้นๆฟันขาดคือศูนย์เจ็ดกับห้าเจ็ดตัวรองตัวกันคือสองเจ็ดแล้วก็เจ็ดเจ็ดจ้ะ สายด่วนเม็ดเดียวเจ็ดตัวเดียวโคโลไปชนกับเด่นอมตะเพิ่นยัน อ่าม้าเบิ่นก็คือเจ็ดเจ็ด ค่ะเพิ่นก็เลยกันให้เจ็ดเจ็ดค่ะแต่ว่าถ้าเอาเลขเจ็ดไปใส่เลขสี่เพิ่นก็ได้เด้อค่ะถ้าจับแค่ อ่าแค่นี้ค่ะเลขวิ่งใส่กันกับมีสี่เจ็ดกับเจ็ดเจ็ดแต่ว่าในตัวเพิ่นนี่ถ้าของเก่าของเดิมเพิ่นจับคู่ให้แบบนี้เลยค่ะคือศูนย์เจ็ดแล้วก็ห้าเจ็ด อ่าตัวกันคือสองเจ็ดแล้วก็เจ็ดเจ็ด ค่ะเอาค่ะสายด่วนเม็ดเดียวกับอ่าเลขวิ่งอมตะเด่นกับจับคู่ของอหนุ่มเมืองยศแต่ว่าต่อยต่องวดมาเพิ่นกับนี่เด้ค่ะต่องวดที่เพิ่นปล่อยมาให้ก็คือสี่กับเจ็ดก็ยังคงเดิมแต่ว่าเพิ่นได้สายด่วนมาเปรียบเทียบกัน ค่ะก็ลองพิจารณาเบิ่งมักจัดขัดผ่านเด้อ เอฟ ซี จ้ะ ฟันแข็งๆกับศูนย์เจ็ดตัวเดียวนี่ล่ะเน้นล่างกันบน หนักๆคือล่างเด้อจ้ะกันไว้บน ถ้าผู้ใดมีทุนแน่ก็สี่เจ็ดเจ็ดสี่กันไว้น้ำก็ได้จ้ะ เนาะค่ะ อันนี้ก็ เอามาเป็นแนวทางสูตรหวยคำนวณมีเข้ามีหลุดจ้ะขอบคุญขอบคุณค่ะทางอหนุ่มเมืองยศขนาด เพิ่นยากเด้อค่ะทั้งทั้งน้ำไห้น้ำหน้าเนาะค่ะ น้ำแม่บ้านเพิ่นบ่ค่อยสบายเพิ่นไปโรงพยาบาล ค่ะมื้อนี้ก็เอาให้ขอให้แม่บ้านเพิ่นหายไวๆเนาะค่ะค่ะขอบคุญขอบคุณหลายๆบ่ทิ้งบ่ปะยัง ยังนำตัวเลขมาเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี แฟนช่องอยู่สงสัยหยังหรืออยากสอบถามหยังตามเบอร์โทรเด้อจ้ะศูนย์ เก้า หก หก สาม เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หาเพิ่นได้โดยตรงจ้ะถ้าแม่นว่าอ่าเพิ่นบ่รับหรือจังใดก็แสดงว่าเพิ่นยากเด้อ เอฟ ซี จ๋า ค่ะก็รอฟังในอ่า YouTube ในช่องสาวบ้านนาก็แล้วกันสำหรับแนวทาง ค่ะ ก็ตามนี้ฝากกดไลค์กดแชร์น้ำจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นน้ำจ้ะเอาคลิปนี้เฮงรวยปังๆสู่กูสู่คนเงินไหลกองทองไหลเข้าไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้า
วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพ ปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโส ยถา วิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีอายุโกภวะอภิวาทนาสิเลสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสัพพพุทธานุภาเวนัสสัพพธัมมานุภาเวนัสสัพพสังฆานุเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสัง